ในคลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมาตามหาตัวละครระดับ cosmic อีกหนึ่งตัวครับ นั่นก็คือเจ้าหมออีกานั่นเอง และอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นเจ้าชิปดิวแมนครับ ตัวละครระดับ godly cosmic ณปัจจุบันจะมีทั้งหมด สาม ตัว แต่ตัวที่พี่ได้เมื่อ อี พี ที่แล้วครับ มีน้องๆบอกว่าเป็นตัวที่กากที่สุดนั่นเอง และนี่ก็จะเป็นเหตุผลที่พี่จะต้องทำการตามหาเจ้าหมออีกา ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับน้องชาย เพราะว่าไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่เป็นอย่างมากเลย เปิดมาในคลิปวิดีโอนี้พี่ก็ได้เอาตัวละครอย่าง Evil Secret Agent ไปลงใน Endless Mode ดู ในช่วงต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากครับ ฟาร์มตัวตังบวกกับวางตัวต้นเกมไปอย่างเจ้า Evil Spotlight Man และอีกหนึ่งตัวที่พี่ใช้ก็จะเป็นเจ้า Hacker ที วี Man ครับ ซึ่งตัวละครนี้บอกเลยว่าดีมากๆครับ ผ่านไปใน wave ที่ ยี่สิบสี่ ครับ พี่ได้วางตัวละคร damage หลักอย่างเจ้าคอมวูแมนครับ ซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ดีมากๆครับ ใช้ในการลง Endless หรือการฟาร์มเงิน บอกเลยว่าโคตรดีครับ ผ่านไปใน wave ที่ สี่สิบห้า พี่ได้มาทำการอัพเจ้า Evil Secret Agent ให้ตันครับ แต่วงของมันก็ไม่ได้กว้างมากครับ เพราะ buff ที่พี่ใช้อยู่ก็จะเป็น buff Assassin ครับ ซึ่งตัวละครนี้มีน้องๆบอกว่าให้ใช้เป็น buff sniper จะดีกว่า อันนี้จริงหรือเปล่า น้องๆลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยครับ ใน wave ที่ ห้าสิบห้า พี่ก็ได้มาวางกับเจ้า Hacker ที วี Man ครับ ซึ่งตัวละครนี้บอกเลยว่าเป็นตัวละครหลักเลยก็ได้นะทุกคน เวลาผ่านไปไม่นานพี่ก็สามารถพิชิต หนึ่งร้อย wave ได้แล้วครับทุกคน นี่ก็จะเป็นครั้งแรกเลยครับที่พี่สามารถผ่านมาได้ถึง หนึ่งร้อย wave แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อครับทุกคนว่าพี่จะไปได้สูงสุดใน wave ที่เท่าไหร่ ผ่านไปใน wave ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ และก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับทุกคน อย่างแบบชิวๆ แต่พอมาถึงใน wave ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มันก็ได้หลุดไปหนึ่งตัว และมันก็ได้เข้าบ้านพี่ไปครับ และเงินที่พี่ได้ก็ได้แค่ หนึ่งหมื่น ครับ gem เขียวก็ไม่ได้ใช้เวลาเล่นไป หนึ่ง ชั่วโมง โคตรเสียเวลาครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าลง Endless นี่มันดียังไง และพี่ก็ได้มาทำในสิ่งที่โคตรจะน่าเบื่อครับ นั่นก็คือการฟาร์มเงินบวก gem นั่นเองครับ แต่มันทำยังไงได้ล่ะ เราก็ต้องฟาร์มครับ เพราะว่าเราต้องการ gem เขียวเยอะมากๆครับ แต่พี่โชคดีครับที่พี่มี game pass คูณสอง ใครที่ไม่มี game pass ครับก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน Crystal Shop ครับ และ game pass map อื่นๆอีกเยอะเลยครับ สามารถไปดูได้ครับที่เพจ Crystal Shop และพี่ก็ได้ gem มาในระดับที่พี่พอใจแล้วครับ พี่ก็ขอหยุดฟาร์มสักครู่นะครับทุกคน ตอนนี้พี่ก็ได้ใช้เวลาในการฟาร์มไปพอสมควรแล้วครับทุกคน gem เขียวของพี่ก็มีอยู่ หกหมื่น แล้ว และพี่ก็ได้ดันไปเห็นเวลาครับ ซึ่งเมื่อเหลือแค่วันเดียว ตู้มันก็จะเปลี่ยนตู้แล้วครับ ซึ่งพี่คิดว่าพี่จะสุ่มแค่ประมาณ สองหมื่น พอนะ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่เอาแล้วครับ กับไปตัวนี้ โอ้โห หายากเหลือเกิน พี่ขออนุญาตกิน boost สักหนึ่งขวดแล้วกันนะครับทุกคน มาดูกันว่าพี่จะได้ไหมกับ godly ไป พี่จะขอไม่กด skip นะครับทุกคน เพราะเวลากด skip ทีไรเกลือทุกที แม้แต่ mythic พี่ก็ยังไม่ได้เลยครับในรอบนี้โอ้ย roll ที่สองผ่านไปก็ยังไม่ได้ครับทุกคน ตอนนี้หมดไปแล้วครับ สี่พัน เปิดต่อครับ skip เลยแล้วกัน ก็ยังไม่ได้ครับ เหลือจะเชื่อจริงๆครับทุกคน คือพี่หมดไปหลายหมื่นแล้วนะ แม้แต่ mythic ยังไม่ได้เลยครับ พี่คิดว่าตู้นี้มันไม่น่าใช่ของพี่แล้วแหละ เรียบร้อย ไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเรามาเปิดตู้ godly กันต่อครับ เพื่อทำการล้างดวงก่อน ได้ไหม godly โอเค godly ก็ยังไม่ได้ครับทุกคน เฮ้ย ได้ครับ godly หนึ่งตัวสวย ถือว่าเลิกงามยามดี อ่า มาแล้วครับ โอ้ย มารัวๆครับทุกคน สอง roll ติด godly มีไหม โอเค ยังไม่มีครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ได้มาสองตัว เอ้ย ถือว่าดีนะทุกคน แล้วเราก็ไปสลับเปิดอีกตู้นึงครับ ตัวนี้ godly โอ้โห เกลือจริงๆครับ mythic พี่ก็ไม่ได้ครับทุกคน ราชาเกลือของ เอ้ย มาแล้วครับ mythic โอ้โห เพิ่งเปิดได้ mythic ครับ ขอ godly มา จะได้ครบๆไป เอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้โห ในที่สุดพี่ก็ได้ นึกว่าจะไม่ได้แล้วครับทุกคน โอเค ถือว่าดวงในวันนี้ใช้ได้อยู่ครับ ตอนนี้พี่ก็ได้มาแล้วครับทุกคน ตัวระดับ mythic กับตู้หัวสว่านนี้ แล้วก็ตัวระดับ godly ครับ ชิปดิวแมน อ่า แต่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันต้องใช้ buff อะไร เดี๋ยวพี่จะไปทำการสุ่ม buff ก่อนเลยแล้วกันครับ ขอ buff อะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่ Payday ไม่ว่าจะเป็น sniper หรือ assassin พี่ก็ใช้ได้หมดครับ เอา buff ที่ได้เป็น buff Payday ครับ ซึ่งถามว่าต้องการไหม ไม่ต้องการครับ ต้องการ sniper หรือไม่ก็ assassin ซึ่งตัวละครนี้ช่วงแรกๆโจมตีช้ามากเลยครับทุกคน สองวินะ Payday น่าจะไม่เหมาะ พี่ได้ใช้เวลาในการสุ่มหา buff นานพอสมควรเลยครับ แต่สิ่งที่ได้ก็คุ้มค่าแล้วแหละ โอเคครับทุกคนได้สักทีครับกับ sniper กว่าจะได้ครับ ใช้เวลาไปค่อนข้างจะนานเลย แล้วก็ส่วนตัวละคร mythic ตัวนี้ครับ มันเป็นตัวละครฟาร์มตังครับ เราไม่ต้องสุ่ม buff ก็ได้นะทุกคน เห็นน้องๆ เอฟ ซี คอมเมนต์มา โอเค เดี๋ยวพี่จะลองเอาไปเล่นดูนะว่าตัวละครนี้มันจะโหดหรือเปล่า ตัวละครระดับ mythic ตัวนี้กับเจ้า Scientist Drillman เป็นตัวละครฟาร์มตังครับ วางได้แค่ตัวเดียว แต่พี่ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่ามันต้องเอาไปเล่นในด่านไหน เพราะว่าค่าอัพของมันโคตรแพงครับ อัพขึ้นไปเลเวลสองใช้เงิน ห้าพัน ครับ ซึ่ง skill ของมันก็คือกดปุ๊บมันจะมีตังค์เด้งครับ แล้วก็ขั้นสองว่าแพงแล้วขั้นสามนี่คือ เจ็ดพัน ครับทุกคน โอ้โหเหลือจะเชื่อเลย แล้วขั้นสามว่าแพงแล้วขั้นสี่ล่อไป หมื่นห้าพัน โอ้โห แล้ววางได้แค่ตัวเดียว ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันดียังไงครับกับตัวนี้ ในระหว่างนี้พี่ก็ขอฟาร์มเลเวลเจ้าชิปดิวแมนก่อนแล้วกันนะทุกคนให้ได้เลเวลห้าครับ ตอนนี้เจ้าชิปดิวแมนของพี่ก็เลเวลห้าไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ว่าจะเลเวลห้าโคตรนานครับ เพราะว่ามันวางได้แค่ตัวเดียว เอ้ยเอาดีๆ เอ้ยทำไมเลือดน้อยจังอะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหนึ่งหมื่นอ๋อทุกคนพี่ยังไม่ได้อัพขั้นไง เลือดมันถึงได้น้อยครับ มันคืออะไรอะอัปเกรดไททันดิวแมนเลเวลหนึ่งโอเคครับทุกคนตอนนี้เลเวล max แล้วครับ เดี๋ยวพี่จะลองกด skill ดูนะว่าอัปเกรดไททันดิวแมนเลือดเท่าไหร่ โอ้โห เท่าไหร่อะหนึ่งล้านปะโอเค น่าจะหนึ่งล้านนะ แต่ว่า cooldown ของมันคือนานมากเลยครับทุกคน สามร้อยนาที เอ้ย สามร้อยวิครับ ไม่ใช่สามร้อยนาที เดี๋ยวจะลองใช้วิธีที่เขาทำดูครับ คือการเรียกออกมาแล้วก็ขาย แล้วก็อัพตัวครับทุกคน ให้ไปตัดแล้วก็เรียกออกมาแล้วก็ขาย แบบนี้ครับทุกคน เฮ้ยใช้ได้แล้วทุกคนแบบนี้ สแปมออกมาเยอะๆเลย เจ้าอัปเกรดไททันดิวแมน ออกมาข้าเรียกเจ้าแล้ว โอ้โห โอ้โห แหลกแหลกแป๊บหนึ่งใจเย็น โอ้โห โคตรสุด เรียบร้อย จะบอกเลยว่ามันเป็นตัวละครที่โคตรก่ำครับทุกคน <laughs> หลังจากที่พี่ได้ลองเล่นแล้วนั้น พี่ก็ได้มาที่ตลาดเทรดครับ เพื่อที่จะมาทำการประกาศขายมาเลยครับทุกคน เพราะพี่รู้สึกว่ามันกำเหลือเกินครับ และก็เอาตัวระดับ cosmic ไปด้วยครับ เพื่อที่จะมีใครเสนอเจ้าอีกามาให้กับพี่ครับ แล้วก็ถ้ามีใครได้ยินเสียงซ่าๆพี่ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าบ้านพี่ฝนตกพอดีเลย เฮ้ย โซน่าไททันตัวละครนี้มีน้องๆบอกกันนะทุกคนว่ามันดีนะทุกคน แต่ว่าพี่มีเจ้าชิปดิวแมนแค่ตัวเดียวนะสิ ถ้าพี่มีสองตัวคือพี่จะ trade อยู่นะโหน่าเสียดายครับ ไม่เป็นไรครับยังไม่เอา ตัวนี้ก็จะเป็นไททันโอฮาน่าแมนแลกกับไททันเพนซิลวูแมนดีไหมทุกคน อันนี้ดิวนี้คือพี่ไม่แน่ใจนะ ไอตัวนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโหดหรือเปล่า แต่ ดี พี เอส ของมันแรงมากครับทุกคน พี่จะแลกดีไหมแต่พี่อยากแลกนะจริงๆเพราะไอตัวปากกานี่คือกากเหลือเกิน <laughs> พี่เก็บไว้ก่อนแล้วกันทุกคน ตัวอีกา ตัวอีกาพี่ก็อยากได้นะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลอง trade ดูนะทุกคน อีกาแลกกับเออนี่แล้วกัน godly หนึ่งตัว เดี๋ยวแถม mythic ให้สักหนึ่งตัวแล้วกัน นี่ เอาไปเลย ปุ๊บเขาว่าตัวละครระดับ cosmic สามตัว ไอตัวเนี้ยกากสุดครับ <laughs> ตัวอีกาเป็นตัวที่สองแล้วก็อีกหนึ่งตัวจะเป็นเอ่ออัปเกรดไททันคอมพิวเตอร์แมนหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ หลังจากนั้นพี่ก็ได้ตามหาตาม trade เจ้าหมออีกาตัวนี้อยู่พักนึงเลยครับ ตัวละครที่พี่เอาไปแลกก็จะเป็นระดับ godly ครับ แต่ว่ามันไม่มีใครที่ต้องการข้อเสนอของพี่เลยครับ พี่ก็เลยคิดว่าพี่จะเอาตัวระดับ cosmic ของพี่ไปแลกครับ อีสกา อีกาดำนี่ไงทุกคนมีลายเซ็นด้วย buff sniper นะเลเวลตันแล้ว คือไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ว่าจะได้หรือเปล่า เอาตัวนี้แลกเลยดีไหมพี่คิดว่าเอาไอ้ตัวนี้แลกเลยแล้วกันนะทุกคน แต่ว่าแลกกับอีกา มันจะได้หรือเปล่าครับอ่ะลองแลกดูครับทุกคน โอเค ไม่ได้ครับทุกคน พี่คิดว่าพี่ต้องเพิ่มนะ เอานี่ไปหนึ่งตัวแล้วก็ เออหรือว่าเอาตัวระดับ godly ธรรมดาไปแลกดีครับสองตัว อันนี้น่าจะโอเคนะปึ๊บ เขาก็ยังไม่เอาครับทุกคน ไอตัวอีกานี่คือแบบพี่เอา cosmic ไปแลกครับทุกคนนี่ดู อืม ดูดิว่าจะได้ไหม อันนี้คือพี่อยากได้จริงๆครับ ตัวอีกา ถ้าไม่ได้พี่ก็ไม่เอาแล้วนะทุกคน บอกว่า เอ้ย เอ้ยได้ครับทุกคน เฮ้ย เรียบร้อย ได้มาแล้วครับทุกคนตัวอีกา เดี๋ยวพี่จะไปลองเล่นเลยดีกว่านะ เพราะว่า buff ของมันคือจัดเต็มมาแล้วครับ นี่ไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับ แล้วก็ได้เป็นลายเซ็นด้วยนะ แต่ว่าตัวที่พี่ trade ไปก็เป็นลายเซ็นเหมือนกันครับ คุ้มหรือเปล่า แต่พี่คิดว่ามองไม่ค่อยคุ้มนะทุกคน เพราะว่าพี่เพิ่มตัวไปค่อนข้างจะเยอะเลย เราอยากได้ไง อยากได้ก็ไม่มีคำว่าแพงครับ เฮ้ย ตัวนี้เหรอ น่าสนใจนะ แลกกับตัวปากกา ตัวนี้ดีไหมอ่ะ อ้าว โอ้โห กำลังตัดสินใจเลย มาแล้วครับทุกคนกับตัวอีกา ตัวละครที่พี่เพิ่งไป trade มาเลยครับเมื่อกี้นี้ โอ้โห โคตรเท่ครับ บอกเลย เท่แบบเท่จัดๆครับ แต่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนว่ามันต้องใช้ buff อะไร แต่ว่าตัวละครที่พี่ trade มามันเป็น buff sniper ไง ใจจริงพี่ก็อยากลองดู buff assassin นะทุกคน หรือว่าใช้ buff sniper ดี อันนี้น้องๆก็ลองคอมเมนต์บอกพี่นะทุกคนว่าอีกาควรใช้ buff อะไรดี เดี๋ยวขออนุญาตอัพรัวๆเลยแล้วกันนะทุกคน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะทุกคนว่า stack มันเป็นยังไงครับ แต่ว่าใช้เงินอัพก็ค่อนข้างจะแพงเลย โอ้โห สี่หมื่นห้าพัน อัพขั้น สี่หมื่น ครับ เรียบร้อยครับ ตัน ดี พี เอส อยู่ที่ เก้าหมื่น ครับทุกคน ลองดูครับวางได้กี่ตัว โอเค วางได้ตัวเดียวครับ skill ของมันพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าทำอะไรได้ อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันเป็นการเหมือนติดพิษนะครับทุกคน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย skill ของมันโหดอยู่แล้วทุกคน เหมือนกับว่าพอใช้ปุ๊บตัวไหนที่มันโดนพิษอ่ะมันจะกลายเป็นนี่ครับลูกกระจอกวิ่งออกมาชนโคตรตึงครับเอ้ย skill มันเท่มากครับ cooldown สามสิบวิเอง ดูอีกรอบครับนี่ติดเชื้อโรคแล้วเห็นปะมันเป็นโรคระบาดครับทุกคนเฮ้ยพี่คิดว่าใช้ได้ครับทุกคน ตัวนี้น่าจะโหดกว่าไอไอตัวเมื่อกี้แน่นอนครับที่พี่เอาไป trade อะไอเจ้าเออ agent อะใช้ได้ครับใช้ได้ครับตัวอีกาโคตรดีเลย ดี พี เอส ก็แรงครับแต่ข้อเสียของมันก็นั่นแหละอย่างที่พี่บอก มันไม่ได้ตีแบบ เอ โอ อี นั่นเองครับพี่ไม่ค่อยชอบเลยเฮ้ยแต่พี่ชอบ skill ของมันมากครับทุกคน ปล่อยเชื้อปล่อยเชื้อโรคเอาไปอีกหนึ่งรอบครับป๊าบติดเชื้อไปซะอ้าวอย่าบอกนะกูแตก อ้าวบ้านกูพัง อ้าวอะไรวะ <laughs>